สวัสดีครับ คลิปนี้อยากแนะนำให้คุณผู้ชมสร้างลิงก์เข้ามาที่ Timeline ของ ไลน์ oa ดังนั้นคุณคุณควรที่จะโพสต์ ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์บริการต่างๆ ลงไปใน Timeline นะ หนังสือเก่งออนไลน์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ไลน์ oa บัญชีนี้ครับ ขึ้นโชว์ขยายหน้าจอนะครับ ต่อท้ายคำว่า ไอ ดี เท่ากับ นั่นหมายถึง ไอ ดี Line Official Account หรือ ไลน์ oa ของคุณนะ เมื่อผู้ชมคลิกลิงก์หรือปุ่มรูปแบบลิงก์นี้เอาไว้นะ ก็จะเชื่อมเข้าไปที่ Timeline ของ Line Official Account ของคุณนั่นเองครับ แนะนำคุณผู้ชมควรแปะลิงก์นะ แปะลิงก์ห้องแชทของ ไลน์ oa ผู้ชมที่ติดตามเข้ามาจากลิงก์ Timeline อาจจะไม่อาจจะยังไม่กดแอด จากปุ่มติดตามนะครับ เขาอาจจะเข้ามาดูเฉยๆ ดังนั้นในคำบรรยายหรือ description ของโพสต์ต่างๆ ควรที่จะมีลิงก์ ลิงก์ห้องแชท เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอ ลิงก์ห้องแชทกับลิงก์ที่เชื่อมเข้าสู่ Timeline ในส่วนลิงก์ห้องแชทอาจจะแปะไว้บรรทัดที่สามหรือสี่ ก่อนจะเข้าสู่ห้องแชทจะมีการแอดเพื่อนนะครับ เป็นผู้ติดตาม ไลน์ oa นั่นเองครับ ในกรณีคนที่เป็นผู้ติดตามแล้วเรียบร้อยเมื่อกดลิงก์จะนำพาผู้ชมไปที่ห้องแชทได้อย่างรวดเร็วนะครับ โพสต์เนื้อหา Timeline ของ ไลน์ oa ให้ครบถ้วน เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจ ซื้อสินค้าหรือสมัครบริการต่างๆนะครับ เรื่องราวโซเชียล เฟซ ไลน์ YouTube การตลาด การขาย ผมพยายามอัปโหลดคลิปทุกวันในช่องนี้ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ แล้วเจอกันครับ
ฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ